โอเคเริ่มเกมมาแล้ว อันนี้มาพากย์ย้อนหลังนะ โอเค ก็คือที่ไม่ได้ยินเสียงเกมก็เพราะว่า อ๋อฉันลืมกดบันทึกเสียงนะจ๊ะ ฉันเผลอไปกดปิดบันทึกเสียงนะมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงในเกม อาจจะต้องใส่เป็นแบบ sound effect แทนนะ โอเค ข่าวนี้จะ ใครอยู่ตรงนี้ อ้าวชุดไม่หรอจะล่อนนะอ้าวเอาไงเอาไง ไม่โดนวืด ต้องโดนแล้วตอนเนี้ย เป็นไงล่ะ อ๋อตีนี่ตีขู่นี่อุ๊ยโอ้โหปล่อยไอ้จ่อยนานนี่แน่ตายไปซะล่อนนะ อาจจะมาควบคุมหุ่นเหรอฮะตีเลยจ้ะไม่ให้ควบคุม เอาคาวบอยโอ้โห ควงเป็นเฮลิคอปเตอร์มาเลยนะมึงนี่แน่กระจก กระจก กระจกโอ้ไม่ถึงโอ้ยตายแล้วโอ้หมุนไปก็ไม่ถึงโอ้ยตายแล้วฉันกลับไปเฝ้าดีกว่า จะมีใครมาช่วยไหม ไม่ต้องมานะขี้เกียจเฝ้าไม่อยากเฝ้า เอาหายไปแล้วหายไปรับเลยเว้ยไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ ตายอย่างน่าสงสารโอ้โห เปิดกระจกไปนี่แน่ ไม่โดน <laughs> ไม่โดน โอ้ยทำไมมันไม่โดนจังหวะต้องโดนแล้วแหละ เป็นไงล่ะ เก๋ไปอีกไกลขนาดไหนก็โดน ฉันไปดีไหมเนี่ย ไปเหอะเขาน่าจะไม่มาช่วยแล้วถึงมาก็มาไม่ทันหรอก โหน่าสงสารจริงๆเลยนั่งเฟสแรกแล้วไปเลยว่ะโอ้โห เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมาก อุ้ยไข่ฮิวกันน่ะ นักเต้นโดนตีหรือ นักเต้นคนโดนตีเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฉันก็ตีอยู่นี่หว่าสงสัยจะไม่ได้สังเกต งั้นหล่อนก็ลงมาด้านล่างนี้นี่ ลงมาคุยกับฉันหน่อย ทำไมถึงโดนตีถึงไกลขนาดนั้นทำไมหลบไม่ได้ ไปให้ผู้ชายเกาหลังกันให้มันไม่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้านชูอัปรี อะไรนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> พากไม่ทันเลย ตีก่อน โอ้ นักเต้นไปไหนกลับมา กลับมากูบอกให้กลับมาตายไปซะ ตีได้รัวๆเลยอย่าตานี้ฉันต้องชนะแน่ๆ มาสิมาเอากำลังจะตีเลยล้มไปละ โอ้ยคาวบอยดึงโดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่ต้องโดนโอ้ยโอ้โห เมื่อกี้เห็นอะไรดำๆผ่านหน้าไป เอาสิเอาสิเอาสิตีแม่งเลยนักเต้นบ้าบอนี่เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวจะโดนนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอา อะไรวะคาวบอยมันโดนได้ยังไงวะ อยากเรียกโดนมากเหรอ นี่แน่ อยากได้มากได้เลยฉันจัดให้ กระจกไป เอาไง หนีไปสิ หนีไป เอาอะไรของฉันเนี่ย ดิ่งมากแล้วนะ โหนึกว่าจะไม่โดนซะแหละ ในที่สุดก็โดนพังไม้ก่อนถีบไม้แตกแม่งเลยมา หิ้วขึ้นมานี่ ขึ้นมา เก้าอี้ก็เหมือนจะใกล้แต่ก็ไกลนั่งลงไป เด็กดี ตรงนั้นมีเครื่องเต้นอ่ะตรงนั้นอ้าว ทำไมไม่มีคนนะ นักเต้นปล่อยกล่องดนตรีไว้แต่ไม่มีคนนี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะนี่ แล้วคราวนี้ก็คือนักเต้นก็หายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ไงอ๋อ เอาไงล่ะนี่เนี่ยอ้าว <laughs> จะตีคาวบอยแต่ตีด้วยนักเต้นอะไรวะเนี่ยระบบ hitbox เกมนี้มันช่าง มึนงงเหลือเกิน อ่ะนั่งลงไป นี่เนี่ยกระจกโอ้โห อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนโอ้โหแป๊บเดียวมึงเดินไปถึงนู่นแล้วบ้าไปแล้วเร็วเกินบางทีอ่ะ โอ้โหคนเราอ่ะมันจะเร็วไปไหนเนี่ยโหนึกว่าเดอะแฟตนี่เนี่ยตีแม่งเลยหมั่นไส้ เอ๊ะไปไหนหมดตีก่อน ใครจะมาช่วย ฮะ ใครจะมา เอาไงเอ๊ะรอยเท้าอ้าวคาวบอยไม่ฮุกเพื่อนน่ะเห็นไหมเพื่อนตายแล้วน่ะ เล่นเป็นไหมเนี่ย น่าจะเล่นไม่เป็นไม่เป็นก็บ้าละฮุกโดดไป2รอบแล้วไม่เป็นนะโห เครื่องนี้มีคนหรือเปล่าไม่อยากไล่ชั้น2อ่ะขี้เกียจไล่ในโรงพยาบาลไล่ยาก วิตรงนู้นเครื่องสั่น ไปจ้าถึงไหม ถึงด้วยมาจ้านักสำรวจแร่โอ้ยโอ้โห อีกหน่อยจะบินได้แบบกีชาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้โหติดกล่องพอดีโอ้ยตายแล้วเนี่ยใคร เฮ้ย ถีบหอยไปกระแทกกำแพงได้ไงเป็นคนยังไงเนี่ยทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ด้วยเนี่ยยังมีความเป็นโอ้ยอะไรเนี่ย โอเคอย่างน้อย แม่เหล็กเขาก็หมดแล้วเนาะ3 stack หมดไปแล้วตีแม่งเลยทำอะไรกูไว้นี่แน่ เอ๊ะคาวบอยอยู่แถวนี้แน่ๆเลยเนี่ยเอาอยู่แถวนี้จริงๆด้วยโอ้โห อยู่ในบ้านก็ปลอดภัยอยู่แล้วออกมาทำไมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เล่นเป็นไหมเนี่ย พังไม้ก้อน คาวบอย ไม่ต้องไปหรอกหนีไปยังไงก็ตาย หนีทำไม นักสำรวจแรกก็ใช้ไปแล้วด้วยโอ้โหเร็วมาก กูว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงเร็ว นักสำรวจแรกก็ใช้ลูกเองไปแล้วคราวนี้เกมฉันก็นำจ้านี่แน่โอ้ยวืดนี่แน่โอ้ยวืดอีกแล้วโอ้ยอะไรกันนี่ แมรี่จะช่วยตีให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงได้ไหมเฮ้อ เอ้ยคาวบอยเนาะ เอาให้พับไม้เอาพับสิ พับสิพับสิอ้าวโอ้โหปล่อยให้ฉันคุยคนเดียวอยู่ตั้งนานเกือบจะเป็นบ้าไปแล้วไหมล่ะ เอาพับสิพับตีนะ อะไรเนี่ย คราวหน้าคราวหลังจะเล่นดีก็เล่นดีๆหน่อยสิเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะไม่เห็นได้เรื่องเลยทิ้งให้ตัวปั่นไปแต่ก่อนฉันจะตี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฉันคนนี้ด้วย โอเคไหม โอเค